เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้รอกไฟฟ้านะครับ ล้างเช็คระบบนะครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนนะครับ ที่หมุนไม่ได้หมุนแล้วกุกกักกุกกักนะครับ ตอนนี้ปกติ เล่นได้ปกติทุกอย่างนะครับ นะครับ เบส นะเก็บสายได้แล้วนะครับ เล่นได้หมดตอนนี้ กดเด้งคือล้างภายฝั่งขวาให้เกลี้ยงเลยนะครับ แล้วก็แก้ที่มันหมุนกุกกักกุกกักกุกกักอ่ะก็คือเปลี่ยนลูกปืนตัวนี้ไปนะครับ เสร็จ นอกนั้นปกติครับ ไม่มีอะไรนะครับ เบส เรียบร้อย ลองเล่นดูครับนะ